กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผมนาย Shorty Bluejova กับเกม Infinity Conflict ครับผมเกมนี้เดิมทีมาจากจีนนะครับ กว่าจะแปลภาษาอังกฤษหลายปีเหมือนกันนะเนี่ย ก็เป็นแนว Action กราฟิกสไตล์ Anime น่ารักสวยงามแบบนี้ เดี๋ยวพาไปเล่นให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับ ด้านขวาล่างครับผม Fight Now เข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าตามสไตล์เกมแนว Action บนมือถือนะก็จะมีเนื้อเรื่องแล้วก็มีพวกแบบกิจกรรมท้าทายต่างๆนะครับลงเพื่อหาทรัพยากรนู่นนั่นนี่อะไรแบบนี้เป็นต้น หรือแม้กระทั่ง PVP มีหมดนะครับเกมนี้มีหมดครับเดี๋ยวพาไปดูลักษณะการต่อสู้เลยกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ก่อนลงไปต่อสู้นะครับเราจะสามารถเลือกสาวๆได้3คนนะครับก็แล้วแต่เราเลยจะเลือกใครก็ได้ สามารถสลับสับเปลี่ยนตอนต่อสู้ได้ใน3คนนี้ วิธีการจะเปลี่ยนแค่แตะแค่นี้แหละแล้วมันก็จะมีให้เรา unload หรือว่าเราไปแตะที่ตัวอื่นแล้วกด fight แค่นี้แหละครับก็จะเป็นลักษณะของการจัดตี้ไม่มีอะไรพิสดารมากนักนะครับก็ลุยเลยแล้วกันครับ fight ด้านขวาล่างครับ จุดเด่นของเกมนี้นะครับก็ตามที่เห็นเลยคือกราฟิกค่อนข้างดูดีนะครับดูดีมากครับมี auto อยู่ด้านซ้ายบนนะครับที่เป็นรูปจอคอมพิวเตอร์แต่เล่นเองมันกว่าครับเกมนี้ แล้วก็จุดเด่นของเกมนี้ก็คือเวลาเราโจมตีด้านหลังนะครับมันจะรุนแรงขึ้นด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นครับ skill ก็จะมีให้ใช้ด้วยนะ แบบนี้เป็นต้นครับผมมีการ dash นะครับ แบบนี้เป็นต้นครับก็ภาพสวยดีอย่างที่เห็นนะฮะ อ่ะศัตรูอยู่ไหนอีก เดินหาก่อนนี่มันมีอยู่บริเวณเท้าเราครับว่าต้องเดินไปทางไหนครับ อันนี้น่าจะเป็นบอสนะ มีโล่มาด้วยจัดมา แล้วเกมเนี้ย skill ของเราอ่ะ cooldown ของมันเนี่ยมาจากการโจมตีนะคือเรียกว่าไม่มี cooldown ดีกว่าเราจะต้องโจมตีไปเรื่อยๆเพื่อทำการเก็บเกจครับนี่ตีข้างหลังเป็นไงล่ะเบรกไว้ดิ skill มา เนี่ยตีเห็นไหมตีไปเรื่อยๆจนกว่าเกจจะเต็มนะเกจสีเหลืองด้านล่างอ่ะแล้วเราก็จะสามารถที่จะใช้ skill ได้ครับอุ้ยโอ้โหล้มเลยล้มเลยเดี๋ยวเปลี่ยนตัวก็ด้านขวาบนเห็นไหมกดเปลี่ยนได้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะใช้ skill ulti ให้ดู ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมก็กราฟิกดูดีทั้งนี้อยู่ที่มือถือท่านผู้ชมด้วยว่าไหวหรือเปล่านะฮะ ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวอื่นมาเล่นให้ดูเลยเดี๋ยวเปลี่ยนตัวอื่นแล้วกันอย่างเช่นน้องคนนี้ชอบมากครับน่ารัก เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวพาไปสู้กับในระบบ co-op กันแล้วกันครับก็คือในหมวด Crusade ครับผม อันนี้เป็นลักษณะของการไต่หอคอยคล้ายๆกันนะครับเริ่มเลยกันแล้วกันเนาะพลังที่ต้องการ800กว่าดูด้านขวาล่างมีเล่นเป็นทีมด้วยเห็นไหมครับก็สามารถชวนเพื่อนของเราเข้ามาได้เห็นไหมเพื่อนที่เขาออนไลน์อยู่นะครับหรือว่าเรากด free to join ก็ได้นะครับแล้วก็กดไฟได้เลยก็ถ้าเกิดว่า มีคนที่เขาต้องการจะลง dungeon เดียวกับเราเข้ามามันก็จะเข้ามารอกันที่ตรงนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เนาะอยากจะเล่นกับเพื่อนก็ชวนได้อะไรได้นะครับแต่ว่าผมมาคนเดียวขอเล่นคนเดียวก็แล้วกันเอาล่ะเริ่มได้ครับผมเปลี่ยนตัวดีกว่าเนาะนี่มาเฮ้ยรู้สึกด่านนี้จะเป็นบอสเลยนะไม่เป็นไรยิงไว้ แต่ตัวที่ผมเอามานี่เพิ่งเลเวล1ด้วยไหวไหมเนี่ยไหวเนาะ ติดคีรัวๆเปลี่ยนตัวหน่อยดิเปลี่ยนหลายๆตัวเปลี่ยนหลายๆตัว skill บ้าง เอ้ยเข้าข้างหลังเนี่ยมันมึนแล้วนี่ back slash back slash อย่างที่บอกครับเข้าข้างหลังครับเกมนี้ เรียบร้อยครับแตกหนึ่งครับผม ค่อนข้างง่ายนะเพราะว่ามันเลเวล1ไงถ้าเกิดเล่นไปเรื่อยๆก็ยากกว่านี้เนาะ เพราะนั้นก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่ามันเป็นแนว Action สไตล์ Anime กราฟิกก็ดูดีสาวๆน่ารักนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกระป๋องกันหน่อยดีกว่าครับมันก็แจกมาในระดับหนึ่งนะเราจะต้องไปรับของรางวัลก่อนนะครับซึ่งมันก็ดูด้านซ้ายได้เลยมันมีช่องเหลี่ยมๆๆ4อันอะไรเงี้ยลองคลิกดูครับบางอันมันจะเป็นแบบพวกภารกิจพวกรางวัลรับเขาเรียกว่าอะไรรางวัล login รางวัลออนไลน์อะไรเงี้ยมันจะแอบอยู่ด้านซ้ายหมดเลยนะครับแล้วก็มีรางวัลเติมเงินพวกอีเวนต์ต่างๆคืออยู่ด้านซ้ายหมด แล้วก็จะมีตัวจดหมายที่อยู่ด้านขวาบนข้างๆกระเป๋านะครับก็นั่นแหละก็ลองดูแล้วกันมันจะมีของแจกมาก็รับให้เรียบร้อยทีนี้การเปิดกระป๋องให้ไปที่เมนู call เห็นไหมครับเป็นรูปมือ สำหรับกระป๋องครับผมแนะนำให้เปิดตู้แรกไปก่อนครับเพราะว่าเปิด30ใบนะครับเราจะได้ SSR แน่นอนนะครับแล้วก็ตอนที่เราเล่นไปแป๊บหนึ่งเนี่ยมันมีตั๋วให้เราเปิดฟรีอยู่แล้วครับมันจะขึ้นเป็นรูปตั๋วเลยนั่นแหละเปิดฟรีแนะนำว่าให้มาเปิดตู้นี้นะครับผมเคยเปิดไปแล้วเดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศให้ดู เดี๋ยวดูบรรยากาศกันครับ SSR 1ใบแน่ๆใช่ไหมเอาลองดูถ้าไม่ได้ก็รีไปเรื่อยๆฮะ เปิดหนังสือมาแล้วทีละคนเลยโอ้คนนี้ดูดี ผมยาวมาก แล้วแรงอะไรเนี่ย ไม่บอกด้วย เอามาแล้วมาแล้ว <laughs> 1ดาวเอง โอเคโอเคสีม่วงนะครับเอ้ยดูคนนี้ดิ ต้องคอยแตะด้วยนะถ้าไม่แตะก็จะยืนอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็เรียกได้ว่าเปิดตัวกายปองได้ค่อนข้างดีครับอันนี้อลิซาเบธครับ สวยงามครับผมบอกแล้วเกมนี้ตัวละครสวยเฮ้ยแต่อลิซาเบธเป็นแค่ rank สีน้ำเงินเอง เฮ้ยแล้วนี่น้องแมว น้องแมวแบบนี้นึกถึงไอ้เกมไอ้นั่นเลยอ่ะไอ้อะไรนะโลกล่มสลายภายใน7วันอ่ะ Eternal City อ่ะตัวเนี้ยที่มันถือปืนอ่ะ มาดูตู้ต่อไปครับตู้นี้เป็นตู้กิจกรรมครับก็เปิด80รอบอาจจะได้1ใน3คนหน้าตู้นี้แน่นอนถ้าเกิดเล็งใครไว้ก็มาเปิดตู้นี้ก็ได้ส่วนนี้เป็นตู้ปกติครับก็ไม่ได้มี rate up อะไรเนาะ ส่วนอันนี้เป็นตู้ Destiny Card ครับก็คล้ายๆกับเป็นการ์ดที่ติดให้ตัวละครอ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นตู้ที่เป็นแต้มเพื่อนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีแต้มก็มาเปิดได้ตรงนี้นะครับก็บรรยากาศการเปิดกระป๋องก็เป็นประมาณนี้นะฮะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปจัดการฮีโร่กันนะครับเห็นไหมเกมมันก็จะโฟกัสไปที่ฮีโร่เลยเนื่องจากเพิ่งเปิดกระป๋องมาในหน้าจอนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับก็ท่านผู้ชมสไลด์ด้านซ้ายดูได้ครับว่ามีตัวละครตัวอะไรบ้างนะครับคือเราจะได้รับตัวละครตัวนี้มาฟรีนะ SSR ได้รับมาฟรีจากไอ้พวกกิจกรรมต่างๆอ่ะเล่นแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับตัวนี้คือตัวฟรีนะครับแล้วก็ที่ผมเปิดได้มาใหม่มีใครบ้างคนนี้ใช่ไหมคนนี้ SR นะ คนนี้ก็ SR นะครับแล้วก็คนนี้ rank R ธรรมดา แล้วเกมนี้เราสามารถเอาตัวละครได้ 3 ตัวลงไปต่อสู้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ลองเลือกดูอ่ะให้มันคละคละธาตุกันอ่ะเพราะฉะนั้นก็ชอบคนไหนก็ปั้นคนนั้นก็แล้วกันนะครับ สมมติละกันผมปั้นน้องคนนี้ นี่สุดยอดเลยครับผมทำอะไรได้บ้างครับ ก็ดูด้านขวาครับ มันจะมีส่วนของ Destiny Card นะครับ อันนี้คือการติดตั้งการ์ดนั่นแหละ Destiny Card นะครับ ก็สามารถติดตั้งได้ 3 อันด้วยกัน มันจะมีแบ่งเป็นโซล่าครับ คือพระอาทิตย์ครับ แล้วก็ Moon ก็คือเป็นพระจันทร์ แล้วก็ Star เพราะนั้นก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งไอ้การ์ดพวกนี้มันก็สามารถอัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับอาวุธอ่ะ ก็ติดตั้งไปก่อนนะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมดูด้านขวาดิมีเต็มเลยให้อัปเกรดใช่ไหมครับ อันแรกก็เป็นเลเวลก็สามารถใช้ยาได้นะครับ อันต่อไปเป็นอัปเกรดคลาสครับ ก็คือเป็นการตีบวกตัวละครนั่นแหละ ถ้าเล่นตัวไหนก็คือมาอัปเกรดให้เรียบร้อยครับ มันจะใช้ของพวกเนี้ย ซึ่งเกมนี้ถ้าเกิดเราขาดของอะไรครับ เราแตะที่รูปของได้เลย จะมีบอก drop จากที่ dungeon ไหนหรือว่าหาซื้อได้เห็นไหมครับ ง่ายๆ ส่วน skill ก็ skill อะนะ ก็สามารถที่จะอัปเกรดได้เช่นเดียวกัน แต่ก็ต้องหาของมาด้วยเห็นไหมครับ มันจะมีบอกอยู่ว่าต้องใช้ของด้วย ก็สามารถอัปเกรดได้นะครับทำให้ความสามารถของ skill มากขึ้นตามไปด้วยนะครับ ส่วนการ์ดก็คือไอ้ที่ผมติดตั้งไปก่อนหน้านี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ต่อไปครับมีระบบหมู่ดาวด้วยนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมจะต้องเปิดแกะป่องได้ตัวซ้ำได้ตัวซ้ำมันได้มาเป็นเศษใช่ไหมก็มาอัปเกรดด้านล่างครับผมเพิ่มความสามารถได้ ส่วน feather คืออะไร feather นี่คือคล้ายๆกับพวก ต้องบอกว่าไงดี เหมือนกับว่าถ้าเกิดตัวละครที่มีความเกี่ยวข้องกันอ่ะ และเราเปิดแกะปองมาได้อ่ะ เราจะต้องมาทำการปลดล็อกครับ ตรงเนี้ยท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีนักดาบคนหนึ่งผมขาวๆ ไม่รู้นักดาบหรือเปล่านะ มันขึ้นจุดแดงๆอยู่นะครับ แตะเพื่อเปิดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราได้ตัวละครใหม่มาเนี่ยต้องมาเปิดตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะเป็นการเหมือนกับเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับ ส่วนอันสุดท้าย soulware ครับก็จะเป็นพวกอุปกรณ์มาติดตั้ง ซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับทางก็ตามที่เห็นการอัปเกรดเกมนี้ก็บ้านๆครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนัก ส่วนระบบอื่นๆนะครับก็จะอยู่ด้านขวาบนครับที่เป็นขีด 3 ขีดนะครับขวาบนสุดเลยเนาะจะเห็นว่ามันมี task นะครับอันนี้คือจะเป็นตัวของภารกิจนั่นเอง ภารกิจประจำวันนะครับทำให้ EXP ของเลเวลตัวละครของเราเนี่ยไม่ขึ้นแต่เลเวล ID จะขึ้นและขึ้นไวมาก แนะนำว่าให้เราทำตรงนี้ทุกวันนะครับและทำให้ครบด้วย ส่วนอันต่อไปครับ ranking อันนี้ก็คือเป็นพวก ranking อ่ะไม่มีอะไรจะพูดเพิ่มเติมนะก็เข้าไปดูพวก ranking ต่างๆ ของคนอื่นในเกมอะไรเงี้ยได้ ต่อไประบบเพื่อนแน่นอนครับ เกมนี้มีการส่งไอตัวแต้มกายปองหากันใช่ไหมครับ นั่นแหละก็อย่าลืมมาหาเพื่อนที่นี่ครับ เนี่ยกดไฟล์ได้เลยครับผม search อะไรก็เต็มที่ครับใส่ชื่อเพื่อนให้เรียบร้อย หรือมาเล่นคนเดียวก็กดบวกไปเลยก็ได้ add พวกขาจรไปเลยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปครับผม อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย welfare ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นพวกกิจกรรมนะ login กิจกรรมอะไรพวกนี้นะครับ อย่าลืมมารับด้วยนะ แล้วก็อันต่อไปนะครับเป็น setting ต่างๆของเกมนี้ครับก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวของเสียงแล้วก็ปรับพวกกราฟิกซึ่งผมก็ปรับไว้สูงสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ภาษานะครับเห็นไหมด้านขวาล่าง ภาษาเนี่ยมันไม่มีภาษาไทยนะครับนั่นแหละคือเหตุผลที่ผมเล่นภาษาอังกฤษนะฮะ แล้วก็อันต่อไปครับ collection ครับอันนี้คือเหมือนเป็นสารานุกรมของในเกมเนี้ยซึ่งถ้าเกิดเราได้ตัวละครอะไรมาใหม่อ่ะเราก็มา unlock เพื่อที่จะเพิ่มความสามารถให้กับ ID เราได้ซึ่งอันนี้มันจะมีความสามารถเพิ่มให้กับทุกตัวละครเห็นไหมครับมันเหมือนกับเป็น achievement อ่ะแล้ว achievement ที่ทำให้เราสามารถได้รับค่าความเก่งมากขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ นะก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ โอเคก็บ้านๆครับเกมนี้อย่างที่บอกว่าขายเรื่องของกราฟิก Action แล้วก็ตัวละครน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับระบบเกมจะไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบแนวนี้ก็โหลดไปเล่นได้เลยครับ